เมื่อวานนี้มีการออกบทวิเคราะห์ของกลุ่ม อ่า ธนาคารนะ สรุปในภาพรวมแล้วก็มีการอัปเกรดตัวของธนาคารกรุงไทยกันเข้ามาด้วยนะ สวัสดีครับพี่เอ็ม
สวัสดีครับพี่แดงครับ ก็เราก็ยังมองมุมมองบวกนะครับพี่แดง จริงไตรมาสหนึ่งที่ออกมาเนี่ยกำไรก็ sector เนี่ยโต สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อือฮึ
Q on Q ในไตรมาสแรก ตัวที่โตเด่นๆเนี่ยก็จะเห็นว่า เค เค พี กับ KTB เค เค พี เนี่ย year on year โตไป สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ทั้ง loan growth ที่โตได้ค่อนข้างดี asset quality ที่ดีขึ้น KTB กรุงไทยก็เช่นกันโตไป ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กรุงไทยก็หลักๆก็มาจากสำรองที่ลดลง ทีนี้ปกติแล้วเนี่ยนักลงทุนที่ดูเนี่ยอาจจะดูเรื่องของกำไรแล้วก็อีกอันหนึ่งคือกำไรก่อนตั้งสำรองเป็นยังไง จะดูว่าเอ้ยจริงๆแล้วถ้าไม่เรื่องไม่รวมเรื่องสำรองเนี่ยเรื่อง operation ของเขาเรื่องหารายได้หรือคุมค่าใช้จ่ายเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องดูรูปที่สาม
พี พี โอ พี นี้ใช่ไหม
ถ้าเราสังเกต พี พี โอ พี เนี่ย sector เนี่ยโตแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
year on year นะครับ แต่ เค เค พี เนี่ยโต ยี่สิบ แล้วก็กรุงไทยโต เก้า ก็จะดูสองตัวนี้จะดูโดดเด่นมากในไตรมาสแรกครับ
ไอตัว พี พี โอ พี อ่ะมันคือกำไรที่ไม่เอาเรื่องของการตั้งสำรองมามาดูใช่ไหม เพราะอันนั้นมันเป็นเชิงนโยบายใช่ไหม มันเป็นความ aggressive หรือความผ่อนคลายแล้วแต่ธนาคารพี่เข้าใจถูกไหม
คือ พี พี โอ พี เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของพวกรายได้ดอกเบี้ยรายได้ค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆหักค่าใช้จ่ายแค่นั้นเองครับที่เหลือก็จะเป็นค่าใช้จ่ายสำรองแล้วก็ภาษีมันก็จะเป็นกำไรละ
ถ้าพูดเป็น real sector มันก็เหมือนเป็นกำไรจากการดำเนินงานปกติในเชิงเปรียบเทียบพอได้ไหม
อ่า คล้ายๆแต่ว่าแบงก์อาจจะต้องดูสำรองเพราะว่าบางแบงก์อาจจะโตแรงมันอาจจะมีสำรองเยอะเพราะว่า
อืม ครับ
เทคความเสี่ยงเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค
แต่ว่าภาพรวมคือผมพยายามจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่กำไรดีอย่างเดียวเพราะบางคนอาจจะมองว่ากำไรดีเพราะลดสำรองอย่างเดียวหรือเปล่า
อ่านั่นไง
แต่สำหรับสองตัวนี้ไม่ใช่ เคเคพี
มาเนื้อๆเลย
กับ KTB คือดูค่อนข้างโดดเด่นในไตรมาสแรก
สองตัวนี้
ทีนี้ มองไปข้างหน้าครับพี่แดง
ครับ
ผมก็ยังมุมมองเดิมว่ากลุ่มแบงค์เนี่ยยังดูน่าสนใจมากๆในปีจากเรื่องของการเปิดประเทศเนี่ยสองปีที่ผ่านมาเลยกันมีโควิด household income มันก็จะมีปัญหาตกงาน income shock อะไรต่างๆตอนเนี้ยมันยังไม่กลับไปปกติหรอกแต่ว่าถ้าเราสังเกตสิ่งรอบตัวเรารถเริ่มกลับมาติดคนเริ่มเตือนเรื่องโควิดน้อยลงมีการออกมาสังสรรค์พบปะเพื่อนฝูงกินดื่มเที่ยวอะไรมากขึ้นมีการไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรมากขึ้นบางคนก็อาจจะไปต่างประเทศเพราะฉะนั้นมันเริ่มกลับมาหมุนอีกครั้งนึงละเงินก็เริ่มกลับมาเศรษฐกิจก็เริ่มกลับมามากขึ้น
ใช่ อืม อ่า
แม้ว่าจะยังไม่ปกติเพราะนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ยังไม่ได้กลับมา
อ่า
มากมายนักนะครับ
ซึ่งตัวที่จะสะท้อนตัวนี้มันต้องดูที่
ครับแต่
Loan Growth ใช่ไหม
Loan growth ด้วยครับพี่แดง Loan growth จริงๆไตรมาสหนึ่งก็โตประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Q on Q ทีนี้เราไปดู
มาแล้ว
มองไปข้างหน้าต่อเนี่ยผมเชื่อว่ากำไรของกลุ่มธนาคารเนี่ยยังสามารถโต year on year ได้
อืม
ไตรมาสสองไตรมาสสาม even ไตรมาสสี่ก็จะโต year on year จากเรื่องที่ที่ผมบอกก็คือหลักๆคือสำรองมันลดลงเพราะว่าคนเริ่มมีรายได้แล้วก็กลับมาชำระหนี้ได้มากขึ้นแต่ก็จะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปเพราะฉะนั้นมุมมองของเราเนี่ยเราคิดว่าเราไม่คิดว่ามันจะมีเหมือนกับการพุ่งขึ้นของ
อือฮึ อืม
เอ็น พี แอล แบบแรงๆมันจะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นแล้วก็สิ่งที่มันค่อยๆขึ้นเนี่ยผมว่า สำรองที่แบงก์มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันเพียงพอ
อืม
ครับ
น้าเห็นอยู่ bullet หนึ่งที่เอ็มเขียนเกี่ยวกับเรื่องของ นิมอ่ะคือการฟื้นตัวรอบเนี่ยคือทั้ง sector คือกำไรมันฟื้นใช่ไหมแต่ว่ามันจะเป็นการฟื้นบน นิมที่มันบางลงเหรอ
คือคือผมมองอย่างนี้ครับ นิมเนี่ยถูกแรงกดดันอยู่เพราะว่าด้วยมาตรการของแบงก์ชาติแล้วก็ทางธนาคารเนี่ยเขาก็ มีการปรับโครงสร้างหนี้ให้ลูกค้าผมผมอธิบายให้ฟังง่ายๆถ้าเข้าใจง่ายคือเวลาปรับโครงสร้างหนี้ครับสมมติผมผ่อนธนาคารอยู่เดือนละร้อยบาทตอนนี้มันไม่ปกติเขาก็จะปรับเป็นเหมือนกับช่วงปีแรกๆต่ำแล้วก็ค่อยค่อยๆสูงขึ้นมาเรื่อยๆตามขั้นบันไดตามที่ภาพเศรษฐกิจมันค่อยๆดีขึ้นรายได้กลับมามาก
ฮะ
ผมอาจจะขอแบงค์ว่าขอปรับโครงสร้างหนี้ปกติจ่ายร้อยหนึ่งจ่ายแค่ห้าสิบนะปีนี้แล้วปีหน้าเป็นเจ็ดสิบ
อ่าฮะ
ปีต่อไปเป็นเก้าสิบแล้วค่อยกลับมาเป็นร้อยหนึ่งเพราะฉะนั้นแบงก์ก็จะได้ยอดเงินผ่อนน้อยลงถูกไหมครับมันจะกระทบกับตัว รายได้ดอกเบี้ยของเขา
อ๋อ
นิมก็เลยจะโดน pressure ในระยะสั้น
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นการฟื้นตัวของกำไรของแบงก์ในรอบเนี่ยเราอย่าไปคาดหวังกับ นิม มากคือคนชอบคิดติดอยู่ในหัวว่าเอ้ย นิมต้องขยาย นิมต้องขยายอันนั้นคือเป็นภาวะปกติแต่ในภาวะแบบเนี้ยคืออย่าเพิ่งไปดู นิม มาก
ผมว่า นิมเนี่ยจะเป็นเรียกว่าเป็นข้อ negative ด้วยกัน
อืม
ของของของกลุ่มธนาคารแต่ว่ามันก็จะมี loan growth เข้ามามีการควบคุมค่าใช้จ่ายแล้วก็สำรองที่ลดลงในระยะ
ใช่
หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้านะครับที่จะทำให้กำไรมันกลับมาเติบโตได้เมื่อกี้ที่ผมโชว์ให้ดูแล้วว่า KTB ไตรมาสแรกเป็นยังไงทั้งเรื่องกำไรทั้งเรื่องสำรองลดแล้วก็ พี พี โอ พี ที่มันโต เราก็เห็นโอกาสในการเข้าสะสมสำหรับตัว
อืม
KTB นะครับหลังจากงบไตรมาสหนึ่งมันออกมาเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นถ้าเราไปดูพอร์ตของเขาเนี่ยผมว่าพอร์ตของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะปลอดภัยปัจจุบันเนี่ยสินเชื่อของเขาเนี่ยยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นสินเชื่อที่ปล่อยให้รัฐบาลเพราะฉะนั้นความเสี่ยงเนี่ยมันค่อนข้างต่ำรัฐบาลผมว่าโอกาส default เนี่ยมันมันมันยากส่วนพอร์ต retail ของเขาเนี่ย อีกประมาณสักครึ่งหนึ่งเนี่ยหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปล่อยให้กับ ข้าราชการหรือว่าพนักงานรัฐวิสาหกิจเขาก็หักเงินเดือนทันทีสมมติ
อุ้ย อ่าฮะ
สมมติผมได้เงินเดือนมาเนี่ยทางทางกรุงไทยก็สามารถหักจากอ่า payroll ได้เลยความเสี่ยงก็จะต่ำแล้วกลุ่มนี้จริงๆแล้วต้องบอกว่ามีผลกระทบกับโควิดเนี่ยไม่ได้เยอะมากถ้าเทียบกับกลุ่มคนที่ทำงานในกลุ่มท่องเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังได้เงินอะไรปกติเพราะฉะนั้นพอร์ตของเขาเนี่ยประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่า
safe มาก
ดูปลอดภัยพอร์ต เอส เอ็ม อี จริงๆก็มีแค่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
โอเค
ผมก็เลยมองว่าจริงๆแล้วพอร์ตของ KTB เนี่ยที่ตลาดเข้าใจว่าอาจจะคุณภาพไม่ดีเนี่ยถ้าเรามองเจาะลึกเข้าไปข้างในเนี่ย ความเสี่ยงมันต่ำ
เห็นด้วย
นะครับมันก็เลยลิงก์มาที่ว่าทำไมสำรองเนี่ยเขาลดลงมาเยอะแล้วก็ลดลงมาแรงกว่าแบงก์อื่น
มีเหตุผล
ต้องต้องบอกว่าช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาตั้งสำรองไปเกือบ แปดหมื่น ล้านแล้วพี่แดงปกติเขาตั้งอยู่ประมาณสัก สองหมื่นสี่พัน ถึง สองหมื่นหกพัน ทำให้ตัวเลข เอ็น พี แอล coverage เนี่ยเขาขึ้นมาจะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละซึ่งเราได้คุยกับทาง management เนี่ยเขาบอกว่ามันมันเพียงพอแล้วแล้วก็คิดว่าหลังจากนี้เนี่ยสำรองไม่จำเป็นต้องกลับไปตั้งเยอะเหมือนสองปีที่แล้วเพราะว่าพอร์ตเราค่อนข้าง safe อย่างที่พี่ผมบอกไปว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันลิงก์กับภาครัฐ
อือฮึ
ครับแล้วก็ผมมองว่ากำไรเนี่ยจะเติบโตได้ค่อนข้างดีปีนี้ผมมองโตประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับค่าเฉลี่ยของกลุ่มธนาคารประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เราก็อัปเกรดขึ้นมาเป็นเป็นซื้อครับ target สิบแปด บาทพี่แดง
อ๋อ
สุดท้ายที่ดูน่าสนใจคือถ้าเราดู valuation คือตัวนี้เป็นคนที่ต้องบอกว่าต้องยอมรับในตลาดไม่มีใครชอบเพราะว่าด้วยความที่เป็นแบงก์รัฐ
อืม
เขาก็จะมองว่าแบงก์เอกชนคุณภาพดีกว่า valuation ก็จะอยู่ข้างล่างเลยสองวันที่ผ่านมาที่ขึ้นมาเนี่ยวันก่อนที่หลังจากงบออกก็ขึ้นมาประมาณบาทนึงได้มั้งครับตรงนี้ก็ยัง ศูนย์จุดห้า เท่า price to book เจ็ด เท่า พี อี ในขณะที่
ใช่
อาร์ โอ อี เนี่ยถ้าดูแค่ไตรมาสหนึ่งนี่เรียกว่าแทบจะสูงสุดในกลุ่มแบงก์ใหญ่เลยหรือเทียบกับค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมเนี่ยที่เมื่อกี้ผมบอกเขาเทรด ศูนย์จุดห้า เท่าเนี่ยค่าเฉลี่ยตอนนี้มัน ศูนย์จุดแปด หรือจะดู พี อี เนี่ยเขาอยู่ เจ็ด เท่าค่าเฉลี่ยตอนนี้ เก้า เท่าดู valuation เขาเนี่ยทุกอย่าง ถูกหมดเลยถูกกว่าอุตสาหกรรมหมดมันมัน imply ว่ามันยังไม่มีโบรกไหนหรือตลาดยังไม่ชอบมันก็เลยอยู่ข้างล่างอยู่ซึ่งเราเนี่ยคาดว่าโบรกอื่นๆเนี่ยอาจจะ หันมาชื่นชอบมากขึ้นหลังจากมีประชุมนักวิเคราะห์ซึ่งตัวนี้ยังไม่มีประชุมนักวิเคราะห์นะครับอาจจะมีภายใน
อ้าวเหรอ
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แต่เราก็พยายาม รวบรวมข้อมูลแล้วก็เขียนออกมาให้กับทางลูกค้า Maybank ก่อน
ยอดเยี่ยมเลย แนวต้านรออยู่ข้างบนคือ สิบสี่บาทเจ็ดสิบ นะ นะดูกราฟนะเอ็มเอ้ย ผ่านตรงนี้ได้นี้ทางสะดวกมากเลยนะ ถ้าถามอีกเรื่องนึงไหมเอ็ม คือธนาคารพาณิชย์อื่นๆเนี่ย คือช่วงปีที่ผ่านมาเขาจะพูดเรื่องของการ Go Digital X นู่น X นี่ ก็เป็นแบบ ข่าวที่ทำให้มันพันช์ราคาขึ้นไป แม้ว่ากำลงกำไรมันจะยังไม่มาหรอก ในฝั่งของกรุงไทยเองอ่ะ ในเรื่องของการ X เนี่ย กรุงไทยทำกับเขาด้วยไหม มีไหม มีโอกาสไหม
จริงๆเขาก็ทำพยายามทำอยู่ตลอดนะพี่แดงถ้าเราได้ใช้แอปของเขาพวกเป๋าตังอะไรต่างๆกรุงไทย Next อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ต้องยอมรับว่าเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเพราะว่า
อ๋อ
เราไม่ค่อยได้ใช้ของกรุงไทยเท่าไหร่ ครับอาจจะมีบ้างแต่ว่าถามว่าเราใช้ เอส ซี บี K-Bank อะไรอีกมากกว่าไหมก็ต้องยอมรับว่าใช่แต่เขาก็อย่างล่าสุดที่ผมดูเนี่ย เขาก็ได้ฐานข้อมูลพวกลูกค้า คนละครึ่งเที่ยวด้วยกันอะไรต่างๆแล้วเขาก็มีการขายบอนด์ปกติแล้วเนี่ยเราซื้อหุ้นกู้เนี่ยเราก็ต้องซื้อผ่านธนาคารอะไรต่างๆแล้วก็ขั้นต่ำก็หลายเป็นหลักแสน
ใช่ ชัดเนี่ย เคาน์เตอร์ ใช่ ซื้อยากมาก
แต่อันนี้เขาลองเขาลองขายบอนด์รู้สึกถ้าผมจะไม่ผิดนะครับจะเป็นของกลุ่มไมเนอร์แล้วก็ซื้อเริ่มต้นแบบแค่หลักพันหรือหลักหมื่นนี่แหละแล้วก็ขายแป๊บเดียวหมด
ใช่ป่ะ
รู้สึกว่าจะขายผ่านผ่านแอปของเขานะครับ
โห เฮ้ยนี่เรื่องใหญ่นะ
แล้วก็จองแป๊บเดียวหมด แล้วก็เหมือนเขาก็ให้ benefit ว่าถ้าใครซื้อหุ้นกู้ผ่านแอป สามารถไปทานข้าวร้านต่างๆในกลุ่มไมเนอร์ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับ Swensen's พวกพิซซ่า พวก Sizzler อะไร Burger King อะไรอย่างงี้มั้งครับ
ครับ
ที่ที่ผมวันนั้นตามข่าวมาก็ ก็จะค่อยๆเริ่มขาย cross sell product อะไรมากขึ้น แต่แต่ก็คงยังไม่ได้มีผลนัยยะมากกับงบการเงินอะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้ก็คือค่อยๆลอง ค่อยๆ test ตลาด ที่ที่เราอัปเกรดขึ้นมาเป็น buy แล้วเป็นหนึ่งใน top pick เนี่ย คือเรารู้สึกว่าตลาดยังไม่ชอบตัวนี้ยังลังเลอยู่ว่ามันดีจริงไหมออกมาแค่ไตรมาสหนึ่งมันจะมันเป็น
อือฮึ
one one time หรือเปล่า มันจะคล้ายๆกับตอน
อา
เค เค พี อะครับพี่แดงที่
<chuckles> ใช่
ไตรมาสสี่กำไรออกมา สองพัน แล้วตลาดก็มองว่าเอ้ย Capital Market มันดีเดี๋ยวมันก็กลับลงไปละ
ทีเดียว นะ เออ
แล้วเราก็บอกเอ้ย Top Pick เราต้องซื้อออกมาไตรมาสหนึ่งก็ สองพัน อีก
อาดีต่อ
ตลาดก็เริ่มกลับมาชอบแล้ว ราคาก็ขึ้นจาก
อ๋อ
หกสิบ ขึ้นมา เจ็ดสิบ กลางๆ แล้วตอนนี้ จะคล้ายๆแบบนั้นครับพี่แดงครับ
ซึ่งกรุงไทยเอ็มก็บอกว่ามันไม่ได้ดีไตรมาสเดียวนะมันท่าทางจะดีได้ยาวๆเลยนะแล้วก็อย่าประมาทแล้วกันเรื่องของ X เรื่องดิจิตอลน่ะกรุงไทยก็แอบทำเรื่อยๆนะน่าสนใจเลยล่ะน้องเอ็มอัปเกรดขึ้นมานะเป็นราคาเหมาะสมสิบแปดบาทนะ
แล้วก็เนี่ยเทอมคัดจะเป็นเรื่องถ้าระยะสั้นก็เป็นเรื่องของประชุมนักวิเคราะห์เราคาดว่าคนก็จะมาชอบมากขึ้น แล้วก็
โอเค
อีกอันหนึ่งก็ต้องรอดูว่างบไตรมาสต่อไป ถ้าสมมติเขายังสามารถทำกำไรได้ในระดับใกล้เคียงไตรมาสหนึ่งก็ถือว่า positive มากๆครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเขากำไรจริงๆแล้วเฉลี่ยไตรมาสสอง สาม สี่ที่ผมดูมันวิ่งอยู่แค่ประมาณ ห้าพัน เองครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาไปสามทีเลยเคลียร์ very clear มากนะส่วนที่เหลืออ่า
ครับ
เค เค พี กับกสิกรไทยก็ยังเป็นมุมมองเดิมนะยังเป็น top pick เหมือนเดิม
ใช่ครับพี่แดงครับ เท่ากับมีสามตัวครับตอนนี้
ครับผม สาม เค นะไม่ใช่แบตเตอรี่นะเป็นกสิกรกรุงไทยแล้วก็ เค เค พี จ้าเอาละรายละเอียดเพื่อนๆสามารถไปอ่านได้นะครับบนเว็บไซต์นะอ่า Thailand Banks นะครับหุ้นกลุ่มแบงก์กลับมาแล้วมุมมองเป็นบวกนะครับ